เฮ้ยทำไรอ่ะ เป็นช่างเหรอ
ไม่ได้เป็นช่างหรอก แต่เป็นห่วง รถนายควันดำอะรู้ไหมว่ามันเป็นสาเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วที่หลังอะถ้าจะไปแค่หน้าปากซอย เดินไปกับเราก็ได้นะ
คุณรู้ไหมครับว่าควันดำที่ออกมาจากรถเป็นสาเหตุหนึ่งของ พี เอ็ม สองจุดห้า แค่คุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่กำหนดทำความสะอาดไส้กรองอยู่เป็นประจำ เพียงเท่านี้ครับพวกเราก็สามารถที่จะลดมลพิษทางอากาศได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลงานวิจัยได้ระบุว่าแหล่งที่มาของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือที่พวกเราเรียกกันว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือไอเสียจากเครื่องยนต์ที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้กับรถหรือว่าเครื่องจักรซึ่งมีสัดส่วนสูงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอเสียเหล่านี้นะฮะเป็นควันดำที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า การปรับปรุงคุณภาพรถยนต์ตามมาตรฐาน ยูโร ไฟว์ เราควรตรวจเช็คคุณภาพและน้ำมันเครื่อง เลือกใช้น้ำมันเครื่องและน้ำมันที่เหมาะสมกับสภาพรถยนต์ มีผลต่อปัจจัยการลดของมลพิษที่ถูกปล่อยออกมาในอากาศ และเลือกใช้บริการรถสาธารณะหากไปยังสถานที่ใกล้เคียง เพียงเท่านี้พวกเราก็จะสามารถช่วยลดมลพิษที่จะเกิดขึ้นในอากาศได้แล้วล่ะครับ